Thin ice game จากวันนี้ใช้แอปไดในการกดลูกเต๋าพี่บอลเริ่มก่อนเลย อ่าห้าเริ่มต้นไม่เป็นไร ระวังยาไว้ก่อนเลย สี่ ห้า
วางแรงเนาะ
ไปจ้ะพี่บอล โหสาม หนึ่งเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นสอง สาม
เล่นแรงๆไปเลย
อ่าสองเบาๆอ้าวได้ดิอุ๊ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เบาทำไมวางแรงๆไปเลย
ไม่ประมาท สองไปพี่บอล โอ้สาม เฮ้ยเราท้าทายระบบเหรอ เอ้ยทำไมเมื่อกี้ไม่วางแรงอ่ะ
มันหวาดเสียว
หนึ่งหนึ่ง
หก โอ้ไม่ต่างจากหกเท่าไหร่
แรงมากอันนี้ต้องอันนี้ต้องระวังแล้ว
หกลบหนึ่งไง บึ้ม
หนึ่ง อุ้ย
นุ่มนวลเนาะ
สอง สาม ตรงไหนดีอะคุณผู้ชมเฮ้ย
เฮ้ย
เธอ สี่อุ๊ยสี่แล้วก็ห้าเนาะ อ่าไปเรารอดแล้ว
โอ้
หกอ่ะอย่าเขี่ยให้
ต่อหมดเลยนี่ป่ะ
ไปจ้ะพี่บอลสู้เขา
ทุบลูกทุบ
หนึ่ง สอง สาม สี่เอาละครับจะรอดไหม ห้าเฮ้ยรอดเหรอ
โอ้ my god
จริงๆถ้าจะให้รอดมันก็อาจจะรอดได้นะถ้าพี่บอลไม่บานเม็ดสุดท้ายแรงขนาดนั้นนะ
ท้าทายระบบ